วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยากที่จะมาดูแลหน้าค่ะ ก็อยากทำกัวซาค่ะ
กัวซาใบหน้าของทางคลินิกเราจะกัวซาตั้งแต่ที่คอขึ้นมาเลยนะคะ จะช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้ขับของเสียออกได้ดียิ่งขึ้น กระชับกล้ามเนื้อที่คอ ลดรอยเส้นที่คอได้ค่ะ เราจะเก็บกรอบหน้าให้กระชับตามโครงหน้าของคนไข้เลยนะคะ กัวซาใบหน้าจะช่วยกระตุ้นเลือดมาเลี้ยงที่ใบหน้ามากขึ้น กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ลดรอยดำรอยแดง ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ ใครที่ชอบปวดหัวตึงหัวคิ้วจากการใช้สายตา การกัวซาก็จะช่วยคลายได้นะคะ อาการไซนัสแน่นจมูก การกัวซาก็จะรักษาตรงจุดนี้ได้เช่นกันค่ะ
เสร็จแล้วคุณบีรู้สึกยังไงบ้างคะ
ชอบมากเลยค่ะหน้าสดใสเลยค่ะ จมูกโล่งขึ้นด้วยค่ะ แบบว้าวมากเลยค่ะ
ใช่
สุขภาพผิวดีมาก
กระจ่างสดใสค่ะ ถ้าทำต่อเนื่องจะยิ่งเห็นชัด
ได้เลยค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีดูแลคุณบีค่ะ